วันนี้เรามาดูกันดูแล้วนะครับว่าประสบการณ์ของผู้บริหาร Dragon World Plus เนี่ยมันสำคัญกับความสำเร็จของสมาชิกยังไง คืออย่างนี้ครับ ประสบการณ์ตรงของผู้บริหารเนี่ยสำคัญมากเลยนะ เพราะมันเป็นเหมือนรากฐานเลยครับ ในการสร้างระบบสนับสนุนต่างๆ แล้วก็สร้างโอกาสให้สมาชิกจริง ๆ ทีนี้มาดูประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจกันครับ อย่างแรกเลย ประสบการณ์ 20 กว่าปีของดรพรพิมลตั้งวงศิริโชค หรือดรกบ ประธานบริษัทนะครับ ท่านเคยเป็นผู้นำภาคสนามมาก่อนไงครับ เลยเข้าใจหัวอกนักธุรกิจเครือข่ายจริง ๆ ว่าต้องการอะไร ต้องการการสนับสนุนแบบไหน ต่อมาก็คือ ท่านให้ความสำคัญกับความสำเร็จของสมาชิกเป็นอันดับแรกเสมอเลย ทุกอย่างที่ตัดสินใจเนี่ยต้องดูว่าสมาชิกจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็เรื่องความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ อันนี้ชัดเจนมากครับ ขนาดผู้บริหารเองยังใช้ผลิตภัณฑ์หลักอย่างดีโรมาเรสจนเห็นผลลัพธ์เรื่องลดอายุเซลล์ไปตั้ง 3 ปีในแค่ 2 เดือนเองนะ แล้วก็กล้ารับประกันคืนเงิน 100%เลย ถ้าใช้แล้ว 3 เดือน อายุเซลล์ไม่ลดลง อันนี้มันสร้างความมั่นใจให้สมาชิกได้เยอะเลยครับ สุดท้ายครับ จากประสบการณ์ทั้งหมดนี้แหละ ก็เลยเอามาสร้างเป็น Dragon System ขึ้นมา เป็นระบบที่เขาว่ากันว่าแข็งแกร่ง ยุติธรรม ช่วยให้สมาชิกใหม่ๆ เนี่ยเรียนรู้เติบโตได้แบบอุ่นใจเลยแหละครับ สรุปง่ายๆก็คือ ประสบการณ์ ความมุ่งมั่นของทีมผู้บริหาร Dragon World Plus นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สมาชิกมั่นใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ